ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาพูดคุย เกี่ยวกับพระพุทธโคดมนะครับ บางคนก็งงว่า เอ นี่พระในพระตรงหน้านี่คือพระของหลวงพ่อขอมนี่นาทำไม ทำไมจะมาพูดในช่องของหลวงพ่อกวย อ่ะคืออย่างนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะครับนี่ก็คือพระพุทธโคดมนะครับของ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงบัวนะครับ หรือวัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับปลุกเสกนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ย สิ่งที่เชื่อมโยงของหลวงพ่อกวยก็คือหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อมุ้ยด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนก็สอบถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีพิธีทำไม ไม่มีรายชื่อเกจิอาจารย์นะครับ ในสายของ หลวงพ่อกวยเนี่ยคนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็ เป็นคำยืนยันนะครับของคนโบราณโบราณนะครับ ของคนเฒ่าคนแก่ของคนเก็บพระของคนสายหลวงพ่อกวยของลูกศิษย์ นะครับ ก็ยืนยันว่าหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อขอมเนี่ยท่านปลุกเสกด้วยกันนะครับ ท่านปลุกเสกด้วยกัน แล้วก็สิ่งที่จะยืนยันได้อย่างหนึ่งนะครับว่า พระ ชุดนี้เนี่ยของที่ที่ของวัดไผ่โรงบัวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย หลวงพ่อกวยปลุกเสกไหมเนี่ย สิ่งที่ยืนยันก็คือ พระของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ท่านไปปลุกเสกเนี่ยนะครับ แน่นอนเลยท่านต้อง ปลุกเสกเสร็จ เอากลับมาด้วย เอากลับมาแจก และท่านก็ถอดพิมพ์นะครับ ต้องบอกว่ามีพระของพิมพ์ของหลวงพ่อขอมเนี่ยนะครับ พิมพ์ของหลวงพ่อขอมเนี่ย แล้วก็ท่านก็หลวงพ่อกวยก็เอาไปถอดพิมพ์นะครับ แต่เป็นหลังเรียบ นะครับ หรือไม่ก็จานเป็นยันท่านเอง แต่ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ เป็นหลังเรียบ แล้วก็พระถอดพิมพ์นะครับ ก็คือเอาพระที่ท่านไปปลุกเสกนี่แหละ ท่านก็ถอดเลย แล้วก็ทำเป็นเนื้อดินเฉกเช่นเดียวกับ ของหลวงพ่อขอมนะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นพอที่เป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าปลุกเสก พิธีไหนเนี่ยเอาพระกลับมา หมดแล้วท่านก็ถอด บางทีก็ถอดเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น ยืนยันได้เลยครับว่าหลวงพ่อกวยนะครับ ไปปลุกเสกพิธีนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีพระหลายๆพิมพ์นะครับ มีหลายๆพิมพ์เลยเป็นพิมพ์พระพุทธโคดมนะครับ องค์ใหญ่ๆแบบนี้ถอดเป็นเนื้อท่านเองนะครับ ที่ นะครับบนห้างก็เล่นกันหลายบาทก็มีนะครับแต่ผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่าที่ถอดพิมพ์อ่ะไม่ใช่มีแค่องค์แพงๆนะที่เป็นพุทธโคดมของ ของหลวงพ่อกวยเองอะครับที่คือคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า เป็นของหลวงพ่อกวยเองไม่ใช่ผมยืนยันได้เลยว่าท่านอ่ะ เอาพุทธศิลป์เอาพระ มาจากหลวงพ่อขอม นะครับเอาพระของหลวงพ่อขอมมาถอด ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ท่านคิดเอง ท่านเอามาจากหลวงพ่อขอม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ที่ขายกันแพงๆต้องบอกว่าเอาอย่างนี้ผมแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าใครอยากแขวนพระพุทธโคดมของหลวงพ่อกวย นะครับที่หลวงพ่อกวยท่านถอดพิมพ์และเป็นเนื้อของท่านเองและท่านเสกเองมีแน่นอนและมีหลายๆพิมพ์นะครับไม่ต้องไปซื้อแพงๆไปซื้อพระถอดพิมพ์ นะครับ สังเกตได้อย่างหนึ่งอย่างนี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงวิธีการดูนะครับพระของหลวงพ่อกวยและของหลวงพ่อขอมผมขอพูดถึงหลวงพ่อขอมนิดนึงเพื่อ เพื่อเผยแพร่บารมีของท่านเนาะว่า <coughs> ผมเองก็อาจจะรู้จักท่านน้อยนะครับไม่ได้รู้จักมากมาย นะครับเพราะว่าไม่ใช่พระที่เราได้ศึกษาได้และได้เก็บอ่ะมากมาย แต่ <coughs> แต่ต้องบอกว่าพระท่านท่านดังมานานมากแต่ท่านดังด้วยไม่ได้หมายความว่า ท่านดังด้วยพระเครื่องท่านแพงหลักแสนหลักล้านไม่ใช่ ท่านดังในแง่ของ <coughs> ด้วยจริวัตรเขาเรียกอะไรปฏิปทาของท่าน นะครับ บางคนก็งงว่าเออ พระดังทำไมราคาไม่แพงนั่นครับ คืออย่างนี้มันก็เป็นคำพูดของเซียนพระเอางี้แล้วกันเซียนพระก็พูดติดปากติดไปติดมาเพราะว่า ถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อดินของหลวงพ่อของหลวงพ่อขอมท่านทำไว้เยอะนะครับมากมายหลายพิมพ์ เขาท่านทำที่วัดนะครับมันถึงเยอะแล้วก็ไอ้ของเยอะ มันก็อย่างว่าแหละ demand supply นะครับอันเรื่องกลไกตลาด <coughs> พอมันเยอะมันก็ขายได้แพงได้ยากเพราะว่าทุกคนก็มี มันหาง่ายนะครับอันนี้ก็คือหลักการตลาดมันมีเยอะนะครับหลวงพ่อสร้างสร้างพระเนื้อดินนี่เยอะ ทีนี้เนี่ยคำถามว่าทำไมท่านสร้างพระเนื้อดินเยอะคืออย่างนี้ ผมจะเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะนะครับอันนี้มันจะเป็น มันจะเป็นคำพูดของหลวงพ่อพานวัดถ้ำเขาชะอานนะครับซึ่งในสมัยหนึ่งเนี่ยท่านมารับใช้ หลวงพ่อขอมนะครับในคราวที่ ท่านเล่าว่าในคราวที่ ตอนที่หลวงพ่อขอมเนี่ย <coughs> อยากสร้างพระพุทธโคดม นะครับ องค์ใหญ่ ท่านไม่มีจะเรียกว่าอะไรล่ะท่านไม่มีเจ้าภาพหรอก นะครับไม่มีเจ้าภาพก็คือคนออกทุนให้ นะครับพระพุทธโคดมองค์ใหญ่ที่ที่ วัดไผ่โรงวัว นะครับ ท่านก็ใช้วิธี เอาข้าวนะครับ ไปไม่ใช่เอาข้าวไปขอข้าวจากชาวบ้านนะครับ หลวงพ่อพานเนี่ยก็เป็นคนที่พายเรือไปนะครับไม่ว่าจะพายเรือหรือพาหลวงพ่อไป ไปนู่นไปนี่นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ทางน้ำ ก็ <coughs> ก็ไปขอ นะครับไปขอบริจาคข้าว นะครับจากชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเชื่อเหอะ คนไม่เข้าใจนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันก็สาหัสสากรรจ์อยู่แล้วนะครับข้าวก็ไม่ได้หาง่ายคนก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยกันสมัยนั้น มันก็หายากนะครับบางคนก็ด่าท่านก็มีว่าท่านก็มีขอไปทำไม นะครับ คนก็ไม่เข้าใจคนเข้าใจก็มีนะครับก็ให้ ก็ให้ข้าวท่านมาท่านก็เอาข้าวไป แลกอิฐ แลกปูนนะครับแลก <coughs> คือแลกต้องใช้อิฐปูนนะพูดง่ายๆนะครับ ท่านไม่มีตังค์นี่ถูกไหมอ่ะไล่เรียงนะเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาสร้างพระเนี่ยมันถ้าพระองค์ใดที่คิดจะสร้างพระพุทธรูปหรือสร้าง ปฏิสังขรณ์หรือสร้างโบสถ์หรือสร้างพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนเนี่ยนะครับมีเจ้าภาพก็ดีไป สบายแต่ถ้าไม่มีเจ้าภาพท่านก็ลงมือด้วยตัวเอง ท่านเอาข้าวไปแลก อิฐแลกปูนทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยสร้างไปเรื่อยๆนะครับ จน <coughs> จนที่เป็นที่โด่งดังเนี่ยก็คือ หลวงพ่อพานบอกว่าไปอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือใช้ปูนนะปูนตาหนุมาน นะครับ เอ่อบางคนก็คงถามนะว่าท่านเก่งไหมท่าน สมัยก่อนนะฟันแทงไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรก็แล้วแต่ นะครับท่านก็เสกนะครับ ถุงปูนนั้นน่ะแล้วชาวบ้านลองยิงนะครับปรากฏก็ยิงไม่ออกทีนี้ก็เป็นข่าวโด่งดังเลย นะครับ เป็นข่าวโด่งดังเลยกระฉ่อนไปเลยว่าโอ้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนละคนทั่วไปชอบเรื่องพวกนี้นะครับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ค่อยสนใจ แต่ชอบไอ้เรื่องพวกนี้นะครับก็เป็นที่โด่งดัง ทีนี้ก็เลยว่า พอโด่งดังไปท่านก็เริ่มสร้างได้เอาเป็นว่างาน งานพระพุทธโคดมที่วัดไผ่โรงวัวเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีคนหลั่งไหลมาเยอะมากงานอื่นเงียบไปเลยแหละนะครับจัดตรงกันนี่งานอื่นเงียบเลย นะครับก็มีคนมาถวายปัจจัยเยอะนะครับท่าน พอ พอปัจจัยมันเยอะนะครับท่านก็ไม่รู้จะเอาตังค์ทำอะไรต่อท่านก็ไปสร้างนะครับที่วัดเนี่ยจะมี จะมีสวรรค์นรกนะครับสมัยก่อนเนี่ยสวรรค์นรก ก็ทำเพื่อเป็น กุศโลบายทำให้คนได้คิดถึงสวรรค์นรกจะได้ คืออะไรล่ะ สติเตือนใจเนาะเออทำไม่ดีก็ตกนรกทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์เออทำอย่างนี้คนจะได้เห็นว่าเออมันจะได้มันจะได้ พอเห็นภาพบ้างนะครับในเปลือกของพระพุทธศาสนา นะครับอย่างน้อยๆก็รู้จักเปลือกก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่รู้จักอะไรเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ หลวงพ่อขอมท่านดังมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยจริงๆสร้างมาก่อนศูนย์ห้าอยู่แล้วนะครับ สร้างมามีทั้งรูปหล่อมีทั้งเหรียญมีทั้งเยอะแยะนะครับ ทีนี้เนี่ยท่านถามว่าผมจะหยิบยกทำไม ผมหนึ่งละเป็นพระเครื่องที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับก็เป็นครูบาอาจารย์ผมนะครับ สองท่านเป็นท่านเป็นคนดีท่านเป็นพระที่ดีและท่านก็เรืองวิทยาคม นะครับ เรียกได้ว่าพระเครื่องที่ ของท่านน่ะ มีประสบการณ์นะครับเขาเรียกพระดีนะครับพระดีกับพระดัง พระแพงมันก็ต้องแยกกัน นะครับใครอยากขายพระแพงมันก็ต้องว่ากันไป นะครับส่วนผมก็จะเชิดชูพระดีนะครับพระดีพระดังเพราะว่าท่านทั้งดีทั้งดังนะครับหลวงพ่อกวยยิ่งไปบุกเสกด้วย ก็เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ถ้าคนที่ อยากจะ หาพระที่ไม่แพงนะครับและพุทธคุณสูง มีประสบการณ์สูงเพราะว่าประสบการณ์ใน ในสมัยก่อน เยอะมากเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อขอมนะครับ ก็เรียกได้ว่า <coughs> ยิ่งปีศูนย์ห้านะครับยิ่งพระพระพระในดินปีศูนย์ห้าเนี่ย จะได้แรงจิตแรงใจของหลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อมุยเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ยิ่งทวีคูณเข้าไปอีก นะครับ พระที่ใช้ได้จริงนะครับผมแนะนำใครเจอ ตอนนี้มันก็แค่ ไม่กี่บาทนะครับ แต่พุทธคุณมันต้องแยกนะครับบางคนก็หลงไปกับว่า โอ้ยอย่างนี้มันจะดีเหรอพระมันไม่แพง อย่าไปเชื่อหลงเชื่อพ่อค้ามากนะนะครับไอ้พวกนี้มันก็จะซื้อจะขายอย่างเดียว อะไรแพงมันก็จะขายเพราะมันได้ตังค์เยอะนะครับไอ้พระมีเยอะมันไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้ผมก็แนะนำพระดีนะครับพระดีพระดังด้วยยิ่งได้หลวงพ่อกวยปลุกเสกด้วยนะครับยิ่งสุดๆเข้าไปใหญ่ นะครับแล้วก็มีพิมพ์พระที่ของหลวงพ่อกวยนะครับเอามาถอดแล้วก็เสก <coughs> เสกเป็นของท่านเอง ด้วยนะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ยก็รู้แล้วนะว่าเป็นเป็นพระที่มี หลวงพ่อกวยเนี่ยเอาไปเสกเองก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าดีสุดๆนะครับแล้วก็ในราคาไม่แพงนะครับทีนี้เนี่ยมาดูธรรมชาติกันนะครับ ปีปีศูนย์ห้าเนี่ยที่ทำเนี่ยนะครับพุทธศิลป์สวยงามมีหลายพิมพ์หลายขนาดนะครับ เล็กก็มี นะครับเล็กก็มีนะครับ แล้วก็ขนาดกลางๆอันนี้ก็กำลังใส่ตลับทองตลับเพชรดีมากเลยนะครับอันนี้ก็องค์จะใหญ่หน่อยนะครับก็ยังแขวนได้นะครับ แล้วก็มีจัมโบ้ นะครับอันนี้ทาบอลทอง นะครับอาอาจจะทำเป็นพระบูชาติดหน้ารถก็ได้ นะครับ ทาบอลทอง ถามว่าบอลทองเนี่ยวิธีการดูไหนๆก็มาดูละดูแล้วนะครับสมัยก่อนเขาใช้น้ำมันวานิชนะครับละลายทองเปลว นะครับ ทาน้ำมันวานิชเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเศษทองแล้วก็น้ำมัน วานิช <coughs> ผสมกันแล้วก็ทาเป็นบลอน นะครับอันนี้มันละเอียดยิบแล้วก็แห้งแล้วก็เก่าพอสมควรแล้วล่ะนะครับแสดงว่าเขาทาน่าน่าจะนานมาก นะครับ น่าจะนานมากลองดูที่พระพักตร์ท่านเนี่ยครับทาบอลทอง นี่เนื้อดินนะครับทาจนบางคนก็ดู อาจจะ ดูเป็น พระทองผสมนะครับไม่ใช่อันนี้เป็นเนื้อดิน นะครับอ่ะ สมัยก่อนนะครับเราก็จะเห็นถ้าใครอยากดูเรื่องวิธีการสร้างพระนะครับเห็นไหมครับเราก็ยังดูได้อีกนะครับหลวงพ่อกวยก็เอาไปถอดเป็นพระหน้าเดียวเหมือนกันสมมติว่าท่านเอาหลวงพ่อกวยเอาพิมพ์นี้ไปสมมตินะครับนะครับท่านก็ไปกดในดินเหนียวมั่งอะไรมั่งนะครับ ถามว่าอ้าวดินเหนียวดีไหมก็ดีเป็นทำบล็อกง่ายนะครับ แล้วก็กดหน้าเดียว มันก็จะไม่ดูไม่ยากหรอกครับ นี่ดูวิธีการสร้างพระสมัยก่อนเห็นไหมครับ พุทธินสวยงามนะครับได้ ยันบางคนก็เรียกยันจินดามณีมั่งยันห้ามั่งอะไรมั่งนะครับเรียกว่ายันนี้คุณมีใช้นะครับชีวิตคุณก็เจริญขึ้นนะครับผมนะนะส่วนตัวแนะนำให้หาใช้ นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ได้พุทธคุณหลวงพ่อกวยด้วยใครเป็นสายหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ <coughs> ก็เอาไปหาใช้กันนะครับ พระดีพระแขวนได้กับพระขายได้ก็คนละเรื่องเนาะ อ่ะนี่ครับอันนี้ก็ท้อเห็นเนื้อใน ก็เรียกว่าเราก็จะได้เห็นเนื้อนะครับหลายๆเนื้อ ในสมัยก่อน ส่วนการ <coughs> การดูเนี่ยนะครับ เอ่อ ดูจากองค์นี้ดีกว่าทีนี้เนี่ยคำถามว่าใครอยากดูพระของหลวงพ่อ ขอมเอ้หลวงพ่อกวยเป็นเวลาเป็นพระถอดพิมพ์นะครับไม่ยาก พระของหลวงพ่อกวยนะครับ สิ่งที่ตามมา มันก็มีทั้งเป็นดินนะครับดินผสมแร่ติดแร่เหมือนหลวงพ่อขอมก็มี นะครับเนี่ยติดแร่พวกนี้ครับ นะครับแล้วก็เป็นดินผสมผงก็มีนะครับ ผสมผงของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆเลย ท่านก็ไปถอดก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับใครอยากดูพระเป็นนะครับแนะนำให้หา <coughs> หาพระของหลวงพ่อขอมนะครับแล้วก็ เก็บเอาไว้ดูเนื้อนะครับของหลวงพ่อกวยได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอายุเท่าๆกัน นะครับธรรมชาติก็จะไม่หนีกัน แล้วก็ เรื่องมีเก๊ก็ไม่มีมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่แล้วก็ดินก็จะไม่แห้งแบบนี้นะครับดินยังใหม่ สด นะครับอันนี้ดิน <coughs> ศูนย์ห้า ก็ ก็ต้องมีหกสิบปีเนาะ เออ อ่าใช่หกสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระหกสิบ หกสิบปีกับพระสิบปี นะครับก็ธรรมชาติก็ดูกันแยกกันง่ายๆนะครับไม่ยาก นะครับเอ่อ มีอะไรอีก นะครับจริงๆก็ครบถ้วนนะเนาะเป็นไม่ใช่พระเครื่องไม่ใช่เรื่องดูยากนะครับเนี่ยผมแนะนำใครอยากดูเนื้อดินศูนย์ห้าเนี่ยนะครับเป็นปีที่กำลังกำลังดีเลยนะครับเอาไว้ดู เอ่อยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินก็ได้นะครับแล้วก็พระ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ของหลวงพ่อกวยเนี่ย <coughs> ที่เป็นเนื้อดินเนี่ยนะครับก็ธรรมชาติเนื้อดินแบบนี้เลยนะครับคุณก็หาซื้อพระของหลวงพ่อขอม นะครับเอาไปดู <coughs> มันจะได้เขาเรียกอะไรดูชินตานะครับเราจะได้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็จำธรรมชาติ ของ ของของดินในอายุขนาดนั้นได้ นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นของหลวงพ่อกวยที่เอามาถอดเนี่ยแน่นอนละสิ่งที่มันตามมาก็จะตื้นนะครับพระก็จะตื้นเบอร์ นะครับพระก็จะตื้นเบอร์ไม่สวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ของท่านก็จะไม่ไม่มีคำว่า ไม่มีไม่มีวัดเพราะว่าจะเป็นของท่านเองนะครับ แล้วก็อาจจะเนี่ยแหละปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเนี่ยไม่มีอะไรห่างธรรมชาติเดียวกันนะครับเหมือนคนเจ็ดสิบอายุเท่ากันยืน ยืนเทียบกันนี่นะครับธรรมชาติเหมือนกัน มันก็คือผิวหนังเหี่ยวเหมือนกันนะครับ หน้าเหี่ยวเหมือนกันผมก็งอกพอๆกัน นะครับ นะก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็น นะครับผมเองก็ไม่ได้มีตำหนิพระให้ดูเนาะ อ่ะก็พยายามจะ เอาพระดีๆนะครับ ที่ราคาไม่ยังสูงนะครับ ดีไหมครับที่ที่เราจะได้แขวนพระในราคาไม่แพง นะครับคุณไม่ต้องจ่ายไปหลักแสนหลักล้าน นะครับแขวนไปก็อันตรายอีกนะครับโดนชิงโดนตีหัวอะไรก็ไม่รู้ นะครับแถม <coughs> เราลงทุนนะครับสิ่งที่ทำให้คนฉลาดที่สุดก็คือลงทุนน้อยสุดได้กำไรมากสุดนั่นก็คือเรียกว่าฉลาดสุด นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อหลักล้านมาแขวนแล้วโง่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเพียงแต่ผลตอบแทน มันคุ้มนะครับคุ้มเกินราคาที่จ่าย มันเกินไม่มากนะครับแต่โอเคละถ้าใครสะดวก ซื้อผ้าหลักล้านแขวนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกผมไม่ได้ว่าแอนตี้เรื่องการซื้อผ้าแพงไม่ใช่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  ผมก็แค่ให้ ทุกคนเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีมีทุนไม่เท่ากันมีสตุ้งสตังไม่เท่ากัน นะครับผมเองก็แค่ เห็นใจ คนหลายๆคนที่บางครั้งเนี่ยอยากแขวนพระ อยากหาพระใช้นะครับแต่ก็เห็นแต่ วัดระฆังองค์ละสิบล้านนะครับบ้านกลางเป็นล้าน นะครับหลวงพ่อเงินองค์ละล้าน มันก็เลยต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเราเรามีทุนแค่ไหนพระเนี่ยไม่ใช่มีแค่หลักล้านนั้นเท่านั้นที่ดี นะครับมีอีกหลายๆเกจิที่ ราคาไม่แพง ด้วยกลไกการตลาดทำให้เราเนี่ย หาแขวนได้ นะครับชีวิตดีขึ้นเหมือนกันไม่มีอะไรต่างไม่ได้หมายความว่าเราแขวนพระ หลักร้อยหลักสิบแล้วชีวิตจะดี ไม่ดีเท่ากับคนอื่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับแขวนพระ มีหลายๆคนนะครับแขวนพระ ราคาไม่กี่ร้อยบาท นะครับ สมัยก่อนได้มาฟรีด้วยชีวิตตอนนี้เป็นเศรษฐีทุเรียนเป็นเศรษฐี ในเมืองจันทร์เยอะแยะนะครับพระหลวงพ่อกวยเนี่ยผมอาพูดในแง่หลวงพ่อกวยบ้าง ที่มา <coughs> ที่มาแจกที่บางกะชัยเนี่ยนะครับมีคนเอาไปแขวนทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเป็นร้อยๆไร่ เขาก็ยังแขวนพ่อกวยนะครับสมัยก่อนได้มาฟรีนะครับได้จากวัด นะครับได้จากวัด ฟรีด้วยแล้วเข้าไปแขวนแล้วก็นึกถึงท่านก็ขอท่านนั่นแหละเห็นไหมครับว่า ของฟรีมันไม่ได้หมายความว่าจะมาจะชีวิตดีขึ้นไม่ได้ผมก็ผมก็อยากปลูกฝังความคิดแบบนี้ซะบ้างนะครับอย่าไปเห่อของแพง ว่าเราต้องไปเราต้องเก็บเงินแล้วต้องซื้อ แพงๆซื้อ สองสามแสนแขวนแล้วชีวิตจะดีขึ้น ไม่ใช่นั่นมันคือเรื่องของศรัทธาที่เราจ่าย เราศรัทธาหลักแสนเราก็จ่ายหลักแสนนะครับพระไม่มีราคากลาง นะครับมันไม่มีราคากลางเชื่อผมเถอะ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องกลไกการตลาดเข้าใจหลักเศรษฐศาสตร์หลักการตลาด คุณจะเข้าใจทุกสิ่งอย่าง นะครับคุณเข้าใจเรื่องศรัทธา คุณจะเข้าใจเรื่องราคาพระ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็จะไม่ต้องหลงไปกับที่เขาปั่นๆกัน นะครับ อ่ะก็ท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็ฝากนะครับพระที่ผมเชื่อส่วนตัวนะครับพระดีนะครับแล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อกวยปลุกปลุกเสกก็ได้พุทธคุณของหลวงพ่อกวยด้วยได้จิตของหลวงพ่อกวยด้วยพ่อมุ้ยด้วย พ่อขอมด้วยพระก็ยิ่งดีไปใหญ่นะครับเป็นพระที่ขอได้เป็นพระที่อย่างน้อยๆก็เป็นที่พึ่งทางใจเราเป็นที่พึ่งยามเศรษฐกิจไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ นะครับนี่ก็คือ พระที่คุณซื้อหลักร้อย แล้วคุณขอได้ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับผมก็เชื่อว่าท่านจะเมตตาแน่นอนเกจิอาจารย์สามคนนี้ที่ปลุกเสก ท่านก็จะช่วยแน่นอนนะครับ อ่ะท้ายคลิปแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมเองก็ไม่ได้สอนดูพระมากนะครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องสัพเพเหระซะส่วนใหญ่ นะครับแต่โอเคก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ พระของ หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับแล้วก็เป็นพระที่หลวงพ่อกวยเอาไปถอดพิมพ์ เยอะ แยะมากมายนะครับก็ไปตามหากันนะครับเป็นพระดีเช่นเดียวกันยิ่งหลวงพ่อกวยปลุกเสกเองก็ดีเช่นกันนะครับโอเคก็ ท้ายคลิปแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันดูจนถึงท้ายคลิปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะครับขอบคุณหลวงพ่อ ผมชัชเมืองจันท์ขอบคุณครับ